ร้อยยี่สิบเนี้ยมันเปิดได้ปะ ได้เฮ้ยเปิดในวีบ้างงั้นน่ะ ร้อยยี่สิบกล่องมาหน่อยเถอะ ขออีกสักสองชิ้นได้ปะ ผมปิดผมปิดแถบซ้ายเอาไว้ผมจะได้ไม่เห็น เนี่ย โอ้โห ผมว่าแบบ น่ากลัวว่ะไอ้กล่องน่ะน่ากลัวว่ะ ได้ก็คุ้มคือไม่ได้มึงเจ๊งเลยนะเว้ย หู rate drop น่ากลัวมากนะครับผมบอกไว้ก่อนว่า rate drop มันน่ากลัวจัดเลย rate drop แม่งโคตรไม่ธรรมดาเลยอะ ดูดิ ผมรับรองว่าของฮาโลวีนนะมันไม่เกลื่อนเซิร์ฟหรอก ผมว่ามันไม่เกลื่อนหรอกของมันไม่เกลื่อนหรอก มันไม่เกลื่อนแน่ๆเพราะ rate drop มันไม่ได้ง่ายครับผมผมเปิดวันเนี้ยตกอยู่ที่ สามร้อยแล้วอะเพิ่งออกชิ้นเดียวอะครับผมว่า rate drop มันไม่ง่ายครับ ผมพูดจริงๆหลายๆคนอาจจะมองว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวแม่งของก็เกลื่อนไม่เกลื่อนแน่ๆผมว่า มึงดูกูเปิดดิมันจะเกลื่อนยังไงก่อนของวันนะเกลื่อน ของวันมึงใช้กันไม่หมดอะ ไม่น่ากลัวเท่าให้เอลเปิดครับคุณหมอ คุณหมอดูผมเอาไว้ไว้เป็นตัวอย่าง ดูไว้น้อง นี่ของวันล้วน เอ้า สองอันดิครับ สองอันสองอันไปเลยละกัน แล้วมึงเอามาทำไมต้องสองอัน มึงเอามาทำไมต้องสองโอ้กูถามจริงๆเถอะ มึงออกอย่างอื่นให้ไม่ได้เหรอมันสองอันแล้วนะ แต่แบบมึงออกอย่างอื่นไม่ได้เหรอแบบเฮ้ยขออย่างอื่นบ้างดีมึงให้แต่งหน้าหมาเลยไงเล่า มึงให้แต่งหน้าหมาเลยไงวะ มึงให้กูเป็นหมาอย่างเดียวเลยดิ โอ้โหมึงออกอย่างอื่นไม่ได้อ๋อ โอ้หมาสองอันละ โอ้โหอย่างอื่นมีเยอะแยะดิ หน้ากากแดงนี่ ฮูดแดงฮูดดำนี่ออกหมา มันออกหมาชื่อโบ๊ทครับเฮ้ยอย่าอย่าคนนี้ไม่ได้โบ๊ทคนนี้ไม่ได้หวงไม่ได้คนนี้น้องรัก เนี่ยหน้ากากแดงเนี่ยคุณสองดูดีหน้ากากแดงแมงเคนสไตล์อ่ะ มันไม่ออกไอ้สัส ออกหมา แม่งกวนตีนว่ะผมว่านะ กูมันออกหมา <laughs> โอ้ กูจะช็อกว่ะ สี่ร้อยแปดสิบกล่องมันจะไม่ออกเลยเหรอวะเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเอาดีๆเอาดีๆจริงจังมันเนี่ย เฮ้ย หมาล้วนเลยที่ออกอ่ะหมางั้นกูจะหอนแล้วเนี่ย ออกจนกูแทบหอนแล้ว เดี๋ยวแม่งถ้าออกหมาอีกอันเนี่ยกู ไม่ใช่แล้วนะผมว่า มันถ้านึกออกหมาอีกอันนึงทำไงอะ สมมติมันออกหมาอีกอันนึงแบบงงเชี่ยเปิดออกมาหมาหอนเบ้อ โหมอสเอาจัด จริงย้ายวีเลยกูอะ เปลี่ยนบ้างครับเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างผมเปลี่ยนบ้างผมไม่ได้แล้วผมผมต้องเปลี่ยนละ ผมต้องเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนที่เปิดด้วยไปสนามบาส ไปสนามบาสครับผมต้องเปลี่ยนที่เปิดละผมว่า มันเริ่มบัดใจมันเริ่มบัดใจมันเริ่มบัดใจครับทุกคนมันเริ่มบัดใจ พึบ พึบ หูดำหูแดงหูดำหูแดงหน้ากากแดง เออหมารัว อุ้ยมันออกจากหมา ขาวอนมันออกนะ บู ซื้อมาเพิ่มแล้วพี่เปิดยาวๆโอ้โห เออมันจะไม่ออกเลยเหรอวะเฮ้ยเขาซื้อมาเพิ่มแล้วเนี่ย มันเกินไปเปล่า โอ้โหผมมันมันไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะผมบอกไว้ก่อนยาวแล้วเปิดกันยาวแล้วเปิดกันนู่นหลาย อี พี จัด เนี่ยทุกคน มึงเหมือนมันเหมือนหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องอะ rate drop คือหนึ่งชิ้นอะ จริงปะถ้าได้สองชิ้นนี่คือโคตรกำไรเลยนะ แต่แบบเหมือน rate drop มันคือหนึ่งชิ้นเลยจริงๆเว้ยดูดิดูดูผมเปิดนะผมผมค่อนข้างเปิดไวมากนะตอนเนี้ย ตอนนี้ซื้อมาม่ารอแล้วตอนนี้ทอยไม่ซื้อมาม่านะซื้อเบียร์มาจิบ ผมว่าผมค่อนข้างเปิดรัวมากเลยนะเห็นปะ ผมแบบเปิดแบบไม่พักเลยนะแต่ว่ามันพันโซ่ทุกอันเลยนะมึงหยุดพันโซ่ดิเงาโซ่ออกไปดิเฮ้ยเอาคีมาตัดมันไปดิเนี่ย หูดำหูแดงอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างเหอะ ทั้งหมดน่าจะเป็นพันละพันกว่าแล้วนะซื้อมาเปิดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันพันโซ่ล้วนเลยทุกคนแต่ว่ามันมันก็ออกนะ เหมือนเปิดหาโล่ไทยแต่ก่อน ผมว่ามันไม่ขนาดโล่ไทยโล่ไทยยากกว่าครับสอง แต่อันเนี้ย ได้ยากนะ ได้หน้ากากเดวิลผมรับ กูบอกแล้วมันจะออกอันที่สาม กูจะหอดก็ให้ด้วยเดี๋ยวกูจะหอดโอ้โห โอ้กูเป็นหมาแล้วตอนเนี้ย กูเป็นหมาแล้วกูเป็นหมาแล้วกูเป็นหมาแล้ว เฮ้ย มันออกสามอันล่ะหมา โอ้สามอันน่ะหมา ไอ้เหี้ยหมา ขาบัตรแล้วนะผมอะ ทอยนี่เตรียมเตรียมมีดไป ไอ้เหี้ยหมาทุกคน หมาออก โอ้โหเอาไปแจกได้เลยนะเนี่ย เอาไปแจกได้เลยนะเนี่ยหน้ากากแดงเอ่ยฮูดเอ่ยมึงไม่ออก มึงออกมาโอ้โห rate drop โคตรดี rate drop ตัวนี้ดีมาก แต่ออกหมา ไอ้เหี้ยออกหมาทอยเห็นแล้วสบายใจคนเปิดไม่ได้ทอยทอยจะเอาจริงดีหมาสามอันนะทอย มึงเอาจริงดิ หมาสามอันเลยนะเว้ยทอย เหี้ยมันออกจริงครับแต่มันออกหมา หมาล้วนมีใครอยากได้อ่ะผมถามใน stream เลยสามสิบกว่าคนน่ะมีใครอยากได้หมาไหมเปล่า มีใครรับหมาไหม มันมีใครรับหมาไหมล่ะอ่ะ ผมถามใครมันมีใครรับหมาไหม เถื่อนเหรอครับใช่ครับ มันมีใครรับหมาไหมล่ะเอา หน้ากากหมาครับผมรับหน้ากากหมาครับสีขาวอย่างเงี้ยมีรับเหรอ มันมีคนรับเหรอกูถามแค่นี้แหละ มึงออกมาซะเยอะเดี๋ยวมันมีคนรับเหรอ มึงเคยเห็นใครโพสต์ไหมผมรับหน้ากากหมาสีขาวครับ เพชรน้ำตาลแรกสบายสบายหมาเออมันออกแต่หมานี่ ออกหมามารัวๆเลย นะครับร้อยยี่สิบกล่องได้สามสามชิ้นนะตอนนี้ ร้อยยี่สิบสอง สองร้อยสี่สิบกล่อง ผลสรุปของสองร้อยสี่สิบกล่องตอนนี้เราได้สามชิ้นครับ เราได้สามชิ้นครับ ก็คือหมาหมาสามชิ้นครับ ก็คือหมาสามชิ้นครับที่กูได้ หมาสามชิ้นครับ เดี๋ยวไปเปิดต่อเดี๋ยวไปดูต่อไม่ยอมหรอก